ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่เพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับว่าเรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็บนหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มคนดูสตรีมสดตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีและเก้าสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นแค่สิบห้านาทีพอนะครับ อ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าอ่าไลฟ์สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลย ประมาณนี้ จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก่อนเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่เลยผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถไปดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตอนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีสามช่องทางการชำระเลยนะครับช่องทางแรกก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMe Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็ดึงความอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมพันบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ อ่ะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยเลยนะครับ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้เนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหากันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านตรงนี้กันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วครับอย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็กดตรงนี้เพื่อสแกน คิว อาร์ Code ไปคุยกับแอดมินผ่านทางไลน์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่มีรูปภาพหรือเอกสารต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูอ่ายอดสตรีมสดของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังนะ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจมากเลยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับอ่ะให้เราส่งลิงก์ตรงนี้เนาะให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ